Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว การถวายเป็นกลิ่นหอมหวานสำหรับพระเจ้า ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบแปด ข้าพเจ้าได้รับทุกอย่างครบถ้วนและมีเหลือเฟือ ข้าพเจ้ามีเต็มบริบูรณ์เพราะได้รับการฝากของท่านทั้งหลายจากเอปาโฟรดิทัส ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นของถวายที่หอมหวานและเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าโปรดรับและพอพระทัย อาจารย์เปาโลพูดถึงการถวายของพี่น้องคริสตจักรฟิลิปปีเป็นกลิ่นหอมหวานที่พระเจ้าทรงโปรดปรานและการถวายด้วยหัวใจมีความหมายต่อพระเจ้ามาก เพราะพระองค์ทรงพอพระทัย เราไม่ได้ถวายเพื่อทำบุญหวังผล ต้องการได้รับสิ่งตอบแทนเหมือนศาสนา หรือถวายเพื่อการโอ้อวด ไม่ได้ถวายเพื่อให้ผู้นำยอมรับ ถวายเพื่อจะมีอำนาจ และถวายเพราะหน้าที่ สิ่งนี้ไม่มีความหมาย และไม่เป็นที่พอพระทัยเลย เราจะต้องพิจารณาการถวายของเราตามที่พระเจ้ามองดู พระเจ้าไม่ได้มองดูที่จำนวนมากหรือน้อย แต่พระองค์มองดูภายในใจของเรา ถวายด้วยความเต็มใจ ซาบซึ้งในพระคุณ การอวยพร การปกป้องชีวิตของเรา การถวายเช่นนี้เป็นกลิ่นหอมสำหรับพระองค์ พระเจ้าทรงพอพระทัยรับการถวายของเรา ดังนั้นให้ทุกการถวายของเรามาจากภายในใจที่เต็มด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าเสมอ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ